สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ <laughs> โคตรเท่เลยนะครับ ขี่ลาด้วยนะ
อะไรนะ
ขี่ลา ขี่ลาด้วย
อะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
อะไร อะไรครับเนี่ย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming 忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつか。
อ่าโอเคนะผมก็ถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็ช่วยกันกด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับผมก็มีประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมที่ไม่ได้กด Subscribe นะครับผมก็เออขอรบกวนนะครับผมคนที่เข้ามาดูนะครับผมถ้าใครว่างนะครับผมก็ช่วยกันกด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับโอเคครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันคลิปเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยครับผม
เดี๋ยวสามสองหนึ่งแล้ว
มาเลยสวัสดี สามสองหนึ่งฮัลโหลสวัสดีครับผมชื่อ Startwo ครับ
แค่นี้เหรอ อ่ะเอาแค่นี้เหรอ
อืมแค่นี้
โอเคแล้วผมต้องขอกล่าวโอเฮโกมินาสั่งกุนิชิวะกันด้วยนะครับผมผมจำชื่อ
แค่นี้แหละ
Startwo นะครับผมก็วันนี้นะครับ เราจะมา เอ่อรีวิว add-on นารูโตะกันนะครับผมก็จะเป็น add-on นารูโตะ จี ดี สี่จุดศูนย์ นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวผมขอปรับ วิดีโอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ปรับเป็น first person นะครับ โอเค ก็นะครับ เวลาเราเข้าเกมมานะครับ เราเราแบบไปรวดเร็วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูอย่างแรกนะครับ เวลาเราเข้าเซิร์ฟมานะครับผมก็ จะเป็นมันจะมีคุไนมาให้นะครับ จะมีคุไนนะครับ คุไนก็อาจจะเป็นเหมือนดาบนะครับ แล้วก็ยังไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ แล้วก็จะมีราเมงมาให้ของเรานั่นเองนะครับ มันจะเป็นราเมงนะครับ เอาไว้กินนั่นเองนะ โอเค แล้วเวลา มันจะมีอันนี้ด้วยนะครับ ท่อนไม้ของแบบมันเป็นท่อนไม้ที่ว่าเอาไว้หลอกศัตรูนะครับ ใช่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะเป็นร่างปลอมนะครับ สำหรับท่อนไม้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นโต๊ะ craft นะครับ ก็จะเป็นโต๊ะ craft เลยนะครับ โต๊ะ craft มันจะเอาไว้ craft ของตัว เอ่อ ในเกมนะครับ ของพวกนารูโตะนั่นเองนะ แต่ผมไม่รู้นะว่ามัน craft ยังไงนะผมเดี๋ยว เอ่อผมจะทิ้งลิงก์เจ้าของช่อง เอ่อที่ผมไปเอา add-on มาให้นะครับผมก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ใต้ description นะ โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูอย่างแรกกันเลยดีกว่านะครับผมก็อย่างแรกนะครับ ก็ กดค้างกด กดนั่งเหรอกดค้างนะครับ กดค้างเพื่อใช้อันนี้นะครับ หรือเปล่า โอเค นี่นะครับ เวลาเรากดค้างนะครับ เราก็จะเจอกับอันนี้มานั่นเองนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับทุกคน เราก็จะมี เจ้าตัวท่อนไม้นะครับ ก็จะเป็นร่างปลอมของเรานะครับ ขึ้นมานะครับ แล้วตรงกลางเนี่ยมันจะเขียนว่าเออนินจานั่นเองนะครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับ เจ้าตัวอันนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันดีกว่านะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเอ่อโรสเตอร์อันนี้เอ่อโลจานะครับโลจาเอ่อชิโนบินะครับ อันนี้ก็จะมันต้องมันจะต้องมีค่า ที พี หนึ่งร้อย นะครับ เพื่อจะเป็นการ spin นะครับ หรือการสุ่มนั่นเองนะ แต่ผมไม่มีนะ ผมผมไม่รู้ว่ามันเอามาจากไหนนั่นเองนะ ผมผมอัดแบบเร็วๆอยู่แล้วนะครับ เพื่อรีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอกดไปนะครับ มันก็ไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้เลือกไว้นะครับ โอเค อ๋อ เรากดได้นะครับ เพราะว่าเราไอ้นี่นะครับ โอเค ผมกดเป็นสาม
ตายเลย
สามสิบ spin นะครับ แล้วมันจะมี สิบ ที พี เก้าสิบ ที พี แปดร้อย ที พี นะครับ แล้วก็กดไปนะครับ แล้วก็กดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดค้างไปนะครับ นี่ครับ แล้วมันก็จะมีอันนี้มาให้นะครับ แล้วก็กดค้างไปนะครับ อันนี้มันก็จะเป็นอะไรให้ดูนะครับ เรื่อยๆนะครับ นี่ครับ อ่า มันก็จะให้เรามาดูนั่นเองนะครับ นี่ครับ มันก็ไม่มีอะไรนะครับ เท่าที่ผมดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ จิสุนะครับ โอเค เรากดเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นพวกตัวละครนะครับ เราก็ไม่ต้องไปสนใจนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู เอ่อ ของของเรากันดีกว่านะครับ ที่เราต้องรีวิวนั่นเองนะครับ โอเค โอเคนะผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะ
เดี๋ยวลูก
ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอันแรกนะครับ อันแรกที่เราจะมาเอามารีวิวนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวสามหัวอันนี้นั่นเองนะครับ เจ้าตัวสามหัวอันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ วิธีการใช้นะครับ เดี๋ยวผม วิธีการใช้ก็ให้เรากดค้างไปนะครับ เพื่อเป็นการใช้นะ เดี๋ยวผมขอปรับสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค วิดีโอ แล้วก็ โอเค กดพีด กดพีด โอเค โอเคนะผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะ โอเค วิธีการใช้นะผมก็ให้ทุกคนนะครับ กดค้างไปที่ตัวนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เจ้าตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว
ไป
อะไรอะมันชื่อว่าอะไรทุกคนมันไม่มีชื่อนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ไปดูอันนี้กันดีกว่านะครับ อันนี้นะครับ อันที่สองก็จะเป็นตาแยกนั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับมันก็จะมีตาอันนี้มาให้นะครับ เวลาเรากดใช้ไปนี่ครับ skill นะครับ มันก็จะทำให้ตารอบๆข้างของเราเนี่ยมันมืดนะครับ เวลาเราใช้ไปผมไม่รู้ว่า มันทำอะไรได้เหมือนกันนะครับ ผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ มันจะมืดนานเกินไปนะครับ บางที โอเค เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเราไม่ใช่มาดู เดี๋ยวเรา รอให้มันหายสักครู่หนึ่งก่อนนะครับโอเคถ้ามันหายแล้วนะครับโอเคมันหายแล้วนะก็เดี๋ยวเรากดใช้ skill อันนี้ไปนะครับ skill อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเท่าที่ผมเห็นนะครับ ก็เออยังไม่เห็นอะไรแปลกๆนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันดีกว่านะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ โอเคเราก็กดใช้ไปนะครับ นี่ครับเวลาเรากดใช้ไปนะครับตาเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงนั่นเองนะครับแล้วเราก็ใช้อันนี้ไปนะครับ นี่ครับกดใช้ไปนะครับ มันก็จะได้เออ มันชื่อว่าอะไรนะเออ อะไรนึงสักอย่างหนึ่งนะครับมันจะเป็นค่าที่ต้องใช้นะครับแปดสิบอันนะครับ โอเคแปดสิบนะครับโอเคเราก็กดใช้อันนี้ไปนะครับมันก็จะต้องมันขึ้นว่า เออบลาบลาบลามันเป็นภาษาอินโดผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันแปลว่าอะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันเลยดีกว่านะผมสำหรับเจ้าตัวอันต่ออันต่อไปนะครับเรามาดูอันแรกกันดีกว่านะผมก็จะเป็นอันนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่อันนี้ครับโคตรเท่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็จะมีรายละเอียด texture หรือรายละเอียดตัวเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆเลยนะผมสำหรับเจ้าตัวรายละเอียดรายละเอียดอันนี้นะครับก็ลองดูดีๆนะครับลองดูที่ตานะครับตาตรงหัวเนี่ยมันจะมี อะไรหลายๆอย่างด้วยนะมันจะเป็นตาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอยู่บนหัวด้วยนะผมไม่แน่ใจว่ากินนมมันจะหายหรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวผมขอกินนมก่อนนะผมจะได้ให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นไอ้นี่ได้ใกล้ๆนะครับโอเคนี่ครับทุกคนครับเห็นไหมครับอันนี้ก็จะมีตานะครับ มันจะเป็นตาหลายๆดวงเลยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า มันคือตาอะไรบ้างนั่นเองนะครับมันคือ ตาของใครบ้างผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นชุดสีฟ้านะครับแล้วก็นี่ครับ สะพายของไว้ข้างหลังด้วยเห็นไหมโคตรเท่นะครับท่านผู้ชมนี่ครับก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันครับนี่ครับอันนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นร่างอัปเกรดเข้ามาอีกขั้นหนึ่งนั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ โอเคนะผมก็เวลากดใช้ไปเนี่ยมันก็จะเป็นเห็นไหมครับ จากข้างหลังนะครับพวกอาวุธหรือว่าพวกเขาเรียกว่าไอ้วงกลมข้างหลังเนี่ยของตัวละครเราเนี่ยตอนแรกมันเป็นสีดำนะครับแต่ตอนนี้นะครับมันเปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วนะครับผมท่านผู้ชมโอเคแล้วตาเนี่ยถ้าถ้าทุกคนสังเกตนะครับมันจะมีตาเพิ่มเข้ามาอีกนะครับมันจะเป็นตาตรงกลางตาตรงไอ้เนี่ยครับ ล่างฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับเห็นไหมครับมันจะมีตาเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ตรงขอบตาด้วยนะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าโหดมากๆเลยนะ น่าจะเก่งมากๆด้วยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวละครอันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลยดีกว่านะผมอันต่อไปนะครับก็จะเป็นอันนี้นะครับเรากดใช้ไปนะครับนี่ครับ อันนี้นะครับเวลาเรากดใช้ไปนะครับ เออผมกินนมไม่หายไหมหายนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้เหมือนจะเป็นตาของเออเจ้าตัวโบรุโตะนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นตาของโบรุโตะนะครับ หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันคือตาของใครนะครับ ถ้าผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ อันนี้มันเป็น ตาของใครก็ทุกคนช่วยตอบกันด้วยนะ ว่ามันคือตาของใครดวงตาของใครนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นของ ใครไม่รู้นะครับผมเพราะว่ามันไม่มีชื่อขึ้นเลยแม้แต่สักอย่างเดียวนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับร่างอันนี้นะครับผมก็ยัง basic basic อยู่นะครับ แล้วนี่ครับร่างอัปเกรดเข้าไปอีกขั้นหนึ่งของเจ้าตัวอันนี้นะครับ นี่ครับทุกคนจะสังเกตตานะครับ ตาจะจะมีสามตาครับ จะมีตาตรงกลางเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วดวงตาเนี่ยจะเป็นสีแดงนั่นเองนะครับ ชุดก็จะเป็นสีแดงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ อันนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ที่เออ แปลกๆใหม่นะครับ ที่แบบยังแปลกใหม่อยู่นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูอันนี้กันดีกว่านะครับ ร่าง ultimate หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เรากดใช้ไปนี่ครับท่านผู้ชมโคตรเท่นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ คือจะมีการลื่นลูกเล่นด้วยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ โอเค อ๋อ อันนี้ก็คือจะเป็นของเจ้าตัวอันที่แล้วนะครับ ที่เราได้นี่ไปนะครับ อันนี้ก็คือร่างอัปเกรดของอัปเกรดหนึ่งอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ดวงตาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับดวงตานะก็จะเป็นสีแดงนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ ข้างหลังก็จะเป็นสีดำนะครับ ไม่มีอะไรชุดก็จะเป็นชุดสีแดงนะครับ นี่ครับโคตรเท่นะครับ มีฉายมีแบบมีทุยมีแบบสายฟ้าตอนเปิดตัวด้วยนะครับ โคตรเท่นะครับผมตอนเปิดตัวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ เออแล้วหายไปไหนวะนะเธออยู่ไหน
เจอ
โอเค เดี๋ยวผมขอ ที พี เอ่อแฟนผมสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค ผมขอ ที พี สักครู่หนึ่งนะ โอเค นะครับ อ่า แล้วมาสกไกลเลยนะครับผมทุกคน
เอ้า
ทำไมผม
หายไปไหนแล้วอะ
แล้วทำไมผมวาร์ปมาตรงนี้วะทุกคน ผมหรือว่าผมยัง teleport ไม่เป็นวะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปเลยดีกว่านะ ผมพอจำได้อยู่นะที่ผมเลือกไว้นะ มันมีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับโอ้ย ถือว่าเร็วอยู่นะท่านผู้ชม ถือว่าถือว่าเร็วอยู่นะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอกินนมสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคนะผม อันต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวอันนี้กันดีกว่านะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาใช้อันนี้กันดีกว่านะผม เป็นแบบ เท่ๆเลยนะ โอเคครับ เรากดใช้ไปนี่ครับ เวลาเรากดใช้ไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น เก้าหางเวอร์ชันอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะเป็นเวอร์ชันอะไร ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่ามันคือเก้าหางเวอร์ชันอะไรนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ โอเคผมก็เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันเลยดีกว่านะผม อันต่อไปนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะ อันนี้จะเป็นของซาสึเกะนะครับ นี่ครับของซาสึเกะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ตัวดาบเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าไอ้ตัวดาบเนี่ยมันทำอะไรได้นะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมทุกคน โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็น นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นตอนที่ว่าเออแบบ เซียนแปดวิถีหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันคืออะไรนะครับ อันนี้กินนมไม่ได้ด้วยทุกคน นี่ครับ ผมให้ดูประมาณนี้นะ นี่ครับโคตรเท่นะครับท่านผู้ชมเห็นไหม นี่โคตรเท่นะครับ ก็จะมีเส้นอะไรอยู่รอบเส้นแบบจักระนะครับ จะมีแบบเส้นจักระอยู่ทั้งตัวนะครับ นี่ครับ รอบตัวเลยนั่นเองนะครับ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขอดึงก่อนนะครับ มันไอ้นี่ชอบเดินหนีนะครับ อันนี้คนนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอดึงสักครู่หนึ่งนะ โอเค
อ้าว
<laughs> โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันดีกว่านะครับ อยู่ใกล้ๆ อย่าไปไกลนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันดีกว่านะครับ อันนี้นะครับ นี่ครับ นี่ทุกคนโคตรเท่นะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตาสีฟ้านะครับ แล้วก็ชุดสีแดงนะครับ อันนี้ก็เฉยๆนะครับ ไม่ไม่ได้มีอะไรนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ จะเป็นดวงตาอันดวงตาสีฟ้านะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัว อันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม เออสามจุดเจ็ดนะครับ นารูโตะ จี ดี สามจุดเจ็ด นะ ผมผมรีวิวไปเมื่อประมาณ ห้าหก เดือนที่แล้ว ผมก็ลืมเหมือนกันนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราใช้อันนี้กันดีกว่านะครับ นี่ครับโคตรเท่นะครับผมสำหรับเจ้าตัว <laughs> สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ <laughs> โคตรเท่เลยนะครับ ขี่ลาด้วยนะ
ไม่ได้
ขี่ลา <laughs> ขี่ลาด้วย
นี่คือม้าคู่ใจมันนะเนี่ย
โอเค มาคู่ใจ โอเคนะผม
เห็นเห็น
โอเคนะผมก็
ได้
เดี๋ยวเรามาดู เจ้าตัวอันนี้กันดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอันนี้ตัวตัวนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะ แล้วก็คาถาคู่ใจนะครับ มันก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ มันก็ขึ้นเตือนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้นะครับ เรากดใช้ไปนี่ครับ <laughs> โอ้โห
อะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
อะไร อะไรครับเนี่ย โอเค อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
เฮ้ย เราเขารู้จักตัวนี้
อันนี้ผมมองไม่เห็นนะว่าคือตัวอะไรนะครับ เดี๋ยวผมขอลอง
มันมันคือมันคือตัวนี่มันคือตัวเหี้ยเอ้ยมันคือปลาปิรันย่ามันคือปิรันย่า
ไม่ใช่ โอเค อันนี้ผมไม่แน่ใจมันคือตัวอะไรนะ มัน มีขาด้วยทุกคน <laughs> มันมีขาด้วยทุกคน โคตรเท่เลย
มันมีลิ้นมันมีลิ้นแฉ่งเหมือนงูเลยอะ
โอเค เดี๋ยวก็มาดูอันต่อไปดีกว่านะครับ จะรั่วนะครับ อันนี้ โอเค เรามาดูอันนี้กันดีกว่านะครับผม สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นดวงตานะครับ อันนี้ก็อัปเดตเข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ทุกคนครับ นี่ครับ อันนี้ก็อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ จะเป็นดวงตานะครับ ที่เป็นเอ่อโลโก้นะครับของตัว add-on นี้เลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวดวงตานี้นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอย่างสุดท้ายของวันนี้กันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับเอ่อสำหรับ add-on อันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันดีกว่าครับ ปิดท้ายนะครับ <laughs> โอเคครับ อันนี้คือพลังนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้คือพลังนะครับ คือพลังผมคงไม่ต้องให้ดูอะไรเยอะแยะนะผม เพราะว่าพลังส่วนใหญ่ในนารูโตะมันก็มีแต่อะไรระเบิดระเบิดนะครับ มันก็ระเบิดทุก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 อย่างนะครับผมที่ผมดูมานะครับ แล้วก็จะมีอีกอันนึง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ โอเค คือมันจะอยู่อันไหนนะทุกคน ผมจำไม่ได้วะ เดี๋ยวผมขอดูสักครู่หนึ่งนะ ผม เคยเอามาใช้อยู่นะครับ ตอนที่ว่า ยังไม่ได้อัดคลิปนะครับผม ผมเอามาใช้อยู่นะครับ เพื่อเป็นการ test นะครับ อันนี้นะครับ น่าจะเป็นอันนี้ แล้วก็เจ้าตัว อะไรอีกอะ เจ้าตัวอันนี้ผมรีวิวไปแล้วนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ ผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะ โอเค แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็อะไรต่อ อะไรต่อนะ โอเค อันนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ ยังไม่รีวิวดีกว่า นะครับ ก็เดี๋ยวเรามารีวิวเจ้าตัวอันที่มันแบบเป็นแบบเห็นได้ชัดดีกว่านะครับ ตัวละครนะครับ ตัวละครเนี่ยนะทุกคนน่าจะอยากได้ตัวละครมากกว่าพลังนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเจ้าตัวละครนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ผมเอาอันนี้มาด้วยดีกว่า โอเค แล้วก็มันจะมีอีกอันหนึ่งอะผมหาไม่เจอว่ะทุกคน ผมหามันไม่เจอ มันอยู่ใส อยู่ใสเนาะสู เออผมเคยจำได้ ผมจำได้ ว่าผมเคยนี่อยู่นะครับ โอเค ผมจะหาให้เจอไว้ทุกคน ผมจะหาให้เจอ ผมจะไม่ย่อท้อนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะเป็นอะไรนะครับ เออ อันไหนวะ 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 อันไหนวะทุกคน อันไหนวะ เอาเป็นว่า เออ อันนี้ให้ทุกคนไปหาเองแล้วกันนะครับ น่า ผมหาไม่เจอทุกคน ผมหาไม่เจอนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันต่อไปนะครับ เออ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันดีกว่านะครับ นี่ครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็มาใหม่นะครับผม อันนี้ก็ผมยังไม่ได้รีวิวไปนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเพิ่งอัปเดตไปนะครับ นี่ครับ จะเป็นดวงตาของ โบรุโตะหรือเปล่า หรือนารูโตะนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ หางก็ขยับได้ด้วยนั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันดีกว่านะครับ สำหรับเจ้าตัวดวงตานี้ เรารีวิวไปอย่างอันนี้เรา โอ้ อันนี้ไม่ค่อยเท่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันดีกว่านะครับ นี่ครับ เจ้าตัวอันนี้นะครับ ก็จะเป็นดวงตาที่ว่า เอออยู่หน้าโปรไฟล์เหมือนกันนะ อยู่หน้าโปรไฟล์รูปภาพเหมือนกันนะครับ สำหรับเจ้าตัวอันนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เออเห็นไหมครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีดวงตานะครับ ตรงกลางเพิ่มเข้ามานะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนนะ น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมสิ่งที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้อะไรก็ลองไปหากันนะครับผมลองไปดูในช่องหลักที่ผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นั่นเองนะครับผม โอเค ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมไซโยนาระครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้าจะเป็นการรีวิว add-on อะไรก็ติดตามชมกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไซโยนาระครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปดูวิธีการลงกันเลยครับผมมีคนทวงเข้ามานะครับ ก็ไปดูกันเลยครับผมวิธีการลงนะครับสำหรับวันนี้ see you again later ครับบ๊ายบายครับผม
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.